Your turn. Very good. Go ahead now. Good golly.
เอาละนะครับก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับ MICKEYMAN นะครับเช่นเคยนะครับ ในคืนนะครับวันจันทร์ที่ 31 นะครับมกรา ตามกำหนดการคืนนี้ก็จะต้องมี การเพิ่มโอกาสคู่เก่งนะครับ แล้วก็เป็นตาราง login ใหม่นะครับ เข้า login วันนี้นะครับ ตอน4 ทุ่มก็จะได้ 1 วันนะครับแล้วพรุ่งนี้ก็จะได้เป็นวันที่2นะครับ ก็อย่างที่พี่ทีเคบอกนะมีการแจกเกียร์นะครับเป็น ดาบนะครับดาบเขี้ยวฝ่าฝืน ซึ่งเป็นเกียร์ที่ผมคิดว่าใช้ได้นะครับ แล้วก็เพิ่มโอกาสนะครับ มาแล้วเพิ่มโอกาสนะครับ โทวะนะครับ แล้วก็เซ็ตซึนะนะครับ แล้วก็อาวุธเป็นของธาตุน้ำปะ ซึ่งน่าจะเป็นเกียร์ที่ดีที่สุดแล้วล่ะอันนี้เพราะว่ามี ลด cooldown เรนเจอร์นะครับ แล้วก็อะไรเนี่ยนะครับ รางวัล login เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ฉลองจัดโคลาโบอินุยาชะอีกครั้งนะครับ รางวัลวันที่5นะครับ วันที่5ได้ จริง ๆ ดาบถือว่าพอใช้ได้นะครับสำหรับคนที่ไม่มีนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับก็คือตั้งแต่วันนี้นะครับ4 ทุ่มจนถึง วันที่ 7 ตอน 10 โมงนะครับ ก็จะเป็นคู่เก่งนะครับ แล้วก็ วันที่ 9 ก็จะเป็น โทวะกับเจ้า ก็ ผมนะครับ ตามที่บอกทุกคนไปเลยก็คือเรา จะมีการสุ่มนะครับ ตัวละครยัน การันตีนะครับน่าจะยันการันตีนะครับ ซึ่งนะครับ เพิ่มโอกาสนะครับ อันนี้ก็เพิ่มโอกาสตัวเก่งเหมือนกัน เฮ้ย ตัวนี้มันก็เก่งนะใช่ไหมแต่มันควรจะเป็นอินุยาชะกับไอ้นี่สิ เดี๋ยวเราดูอัตราออกก่อนนะครับ ก็จะเป็น เหมือนเดิมนะครับ โอกาสออก8ดาวคือสัก 22% นะครับ ซึ่งเอ้ย buff ขึ้นมาเยอะอยู่นะครับโทวะนะครับ ก็ตอนนี้นะครับดู part เราก่อนนะครับ part เรา สุ่มไปแล้ว1นะครับ ก็อย่ารอช้านะครับ โทวะกับเซ็ตซึนะเท่านั้นนะครับ ก็ ล้างดวงมาก่อนเลยนะครับ ด้วยกาชา F นะครับ สัก หนึ่งครั้งนะครับ มา เอ้ยนะครับกาชา F ก็ได้ตั้ง5ดาวอ่ะ ผิดตู้เนี่ยนะครับ ตู้ นะครับโทวะเซ็ตซึนะนะครับโทวะ ยกเลิก1ยกเลิก2นะครับ ยกเลิก3ยกเลิก4ยกเลิก5จัดไปครั้งที่6นะครับ ก็จะได้อะไรก็มาลุ้นกันดีกว่านะครับ ถ้าได้โทวะตัวเดียวนะครับ อาจจะหยุดกลางทางนะครับ เพราะว่า เป็นตำแหน่งตัวชนไง โทวะ โอ้โหนะครับ มาเลยนะครับ ปรมาจารย์ดัมปี้นะครับ โอ้โห มาเพโร่นะครับ โอ้โหนะครับ คนนี้แม่มดน้อยนะครับ ตัวเกลือ โอ้โห7ดาว โอ้โหนะครับ นักดำน้ำกู้ภัยนะครับ จุกๆไปนะครับ ครั้งแรก ครั้งแรกไปแล้วนะครับ ก็ถ้าครั้งนี้ไม่ได้เดี๋ยวเราจะ ไป เปลี่ยนภาษานะครับก็จัดมานะครับกับครั้งที่2นะครับ เพิ่มโอกาสคู่เก่งนะครับออกสักตัวสินะครับ ต้องการโทวะจริงๆจริงๆโทวะตัวเดียวก็พอใจแล้ว มาแล้วนะครับโอ้โหมูนซูเปอร์ฮีโร่นะครับไม้ โอ้โหนะครับ hyper 2ตัวเลยนะโอ้โห นะครับก็ เค็มนะครับ เซ็ตซึนะได้ไหมนะครับออกมาที่หน้า home ก่อนนะครับ อีกทีนึงแล้วเดี๋ยวค่อยเปลี่ยนภาษานะครับ เซ็ตซึนะได้ไหมนะครับเซ็ตซึนะ ไม่ต้องยกลงยกเลิกมาแล้วนะครับ รัวไปเลยนะครับมาแล้วนะโอ้โหบอสจระเข้ max ไปแล้ว โอ้โหนะครับ เกลือนะครับได้บอสจระเข้มานะครับแต่ก็ถือว่าเกลือเลยแหละ นี่กี่ครั้งแล้วเนี่ย part เรานะครับ4ครั้งแล้วนะครับผมอยากได้มาอุ่นใจก่อนไง เปลี่ยนภาษาไหมเปลี่ยนภาษาเอาเป็น นี่เลยนะครับ แป๊บนึงนะครับก็ ขอเปลี่ยนภาษาสักแป๊บนึงแล้วกัน โอ้โหเข้ามาเป็นตัวของน้านะครับน้าด้วย ซึ่งเป็นตัว ไม่ใช่ตัวจะพูดว่าตัวกากก็ไม่ได้หรอกนะเพราะว่า โคลาโบหนึ่งมันจะเก่งทุกตัวก็ไม่ใช่นะครับ ล้างดวงอีกหนึ่งทีไหม ล้างดวงอีกสักทีหนึ่งนะครับ มารัวไปล้างดวงนะครับ ล้างดวงโอ้โห ถ้าผมได้คู่หูนะครับ2ตัวนี้ครับผมก็จะรอเจมอย่างเดียวละ ก็คือ 1 2 3 4 5 6 7นะครับยกเลิก8ไปเลยนะครับ โทวะจริงๆนะครับขอโทวะตัวเดียวนะครับ ก็ ถ้าใครชอบนะครับสายฟรีที่ เล่นเกม ไลน์เรนเจอร์ นะครับก็ช่องนี้เลยนะครับกดติดตาม MICKEYMAN ของเราไว้ โอ้โหนะครับบัลเล่มาแล้วนะครับ นิโก้โอ้โหมูน โอ้โห พูดมากไปเหลืองไปดิ ยกเลิกไปเลยนะครับ เอ้ยไม่ต้องยกเลิกไปเลยนะครับรัวไปเลย มาแล้วนะครับนี่ครั้งที่6ปะ โอ้โห นะครับ โอ้โห นี่ครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ย เฮ้ย จะไม่ได้ก่อนการันตีเลยเหรอ โหนี่คือแบบโหดมากนะครับโคลาโบนี้ ก็ ไม่เป็นไรครับ สู้กันต่อไปนะครับรัวเลยรอบนี้เดี๋ยว มา เฮ้ยเซ็ตซึนะโอ้โห เฮ้ยอย่างไรก็ได้นะเซ็ตซึนะนะ เซ็ตซึนะนะครับ เฮ้ยได้อยู่ถือว่าได้อยู่ได้อยู่ ถ้าพาร์ทเป็นโทวะนะครับ ถือว่าคุ้มเลยนะครับเพราะว่า ใจผมเต้นแรงมากนะครับตอนนี้นะครับ ก็ โทวะเท่านั้นนะครับ ที่เราต้องการนะครับ เด้งหนึ่ง เด้งสองนะครับ เด้งสามนะครับโทวะ มานะครับโอ้โหเซ็ตซึนะซ้ำ ก็ขอเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ ได้เซ็ตซึนะซ้ำนะครับ ถือว่าคุ้มไหม มันก็คุ้มแหละมันได้ไงมันได้มันก็เลยคุ้มแต่มัน <sighs> ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ถือว่าได้แล้วได้แล้วก็คือได้แล้วนะครับ ก็โทว่ามันไม่ออกนี่นะให้เราทำยังไงนะก็ ดูนะครับเรนเจอร์ที่เราสุ่มได้วันนี้นะครับ ก็มีเซ็ตซึนะนะครับ1เซ็ตซึนะ2นะครับ เซ็ตซึนะ2ซึ่งได้จากรอบสุดท้ายนะครับ1แล้วก็การันตีนะครับ เอายังไงดีนะครับหน้าทีมของเราก็น่าจะเอา เซ็ตซึนะไปแทนเจ้า ดูกบสิ ครับ ถูกแล้วนะครับขายเลยทั้งหมดนะ เกือบ60ตัวอ๋อ เราจะเอายังไงดีนะครับก็น่าจะปั้นตัวเดียวแหละเราไม่ได้งบเยอะขนาดนั้นนะครับก็ เซ็ตซึนะก็ถือว่า skill ใช้ได้นะครับ skill 1คือ damage นะครับ กับถอยหลังนะครับ cooldown ปกติ skill 2คือ ฟื้นฟูพลังชีวิตนะครับแล้วก็เพิ่มการต้านทักษะนะครับ ก็น่าจะเอามาใส่เป็น combo และเนิร์ดอีก1ตัวนะครับ ก็ ผิดหวังนะครับส่วนตัวถือว่าผิดหวังเลยนะครับ คืออดสุ่มแล้วไงจริงๆนะครับอดสุ่มแล้วเพราะว่า รูบี้ทั้งหมดน่าจะรอ รูบี้ทั้งหมดน่าจะรอนู่นแล้วอ่ะ เฮ้ยกิวรียังเอ่ย เฮ้ยรีแล้วนะครับ ก็จัดไปเลยดีกว่านะครับอันนี้ซื้อประจำอยู่แล้วนะครับทุกเดือน กาชาสักครั้งได้ไหม มา โทวะ ล่อๆให้ดูหน่อยนะครับ ชอบนะครับอย่าลืมติดตามนะ MICKEYMAN นะครับโทวะมาดิ โอ้โหนะครับจุกไปเลยนะครับมันเมโลนะครับ กิวก็เหมือนจะยังไม่ได้เหรียญนะครับ อันนี้ก็กิวผมนะผมก็อยู่กิวนี้นะครับ ยังไม่ได้เหรียญนะครับทางตัวเกมก็ยังไม่ได้มีอะไรเลยนะครับ ก็ น่าจะประมาณนี้นะครับกับการสุ่มนะครับ เสียดายจังนะครับเสียดายมากเลย ผมไม่เป็นไรหรอกนะครับก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับกับ เซเกตจันทานะครับนานเลยนะครับหายไปนานเลยแหละ ครับก็ขอบคุณมากครับ